ก็นี่ผมเป็นกิจกรรมปืนอัพเวล AN94 นะครับผมเป็นปืนอัพเวลอีกหนึ่งกระบอกนะครับผมที่เข้ามาในเซิร์ฟนะครับผมบวกอัตราการยิง2นะครับแล้วก็บวกแม่นบวก damage 1แล้วก็ลดความแม่นยำนะครับผมลดแม่นยำ1นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมว่ามันจะหมดสักกี่เพชรนะครับสำหรับกิจกรรมปืน AN หรือว่าปืนอัพเวล7อีกหนึ่งกระบอกที่เข้ามาในเซิร์ฟเนาะไปเดี๋ยวไปดูในเกมกันดีกว่านะผมไป สำหรับน้องๆคนไหนกำลังมองหาเว็บเติมเกมและเว็บซื้อบัตร TrueMoney ออนไลน์นะครับพี่ขอเสนอเว็บนี้เลย Smile Pay นะครับผมการันตีความปลอดภัยจดทะเบียนพาณิชย์ถูกต้องตามกฎหมายอย่างแน่นอนก็คือการันตีแบบ 100% นะครับเริ่มต้นเพียงแค่10 บาทเท่านั้นเองนะครับมีทั้งซื้อบัตรเติมเงินในเกมนะครับมีให้เราเลือกมากมายนะรวมไปถึงสุ่มของในเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นสุ่ม diamond นะผมสุ่มเติม diamond freefire และรวมไปถึง Random Box นะครับผมให้เราเลือกเล่นกันมากมายเริ่มต้นเพียงแค่10 บาทเท่านั้นเองนะครับผมและยังไม่จบเพียงเท่านี้ผมยังมีเติมเกมออนไลน์ได้อีกด้วยนะครับโคตรเยอะเลยนะครับผมไม่ว่าเราจะเลือกเกมอะไรเนาะก็รวมไปถึงเติมเงินมือถือนะผมไม่ว่าน้องๆจะใช้ซิมอะไรนะผมก็สามารถมาเลือกเติมเงินผ่านเว็บ Smile Pay ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวลิงก์สมัครเดี๋ยวพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะผมสำหรับน้องคนไหนที่สนใจเติมเงินหรือว่าสุ่มของในเกมนะผมลองมาสุ่มกันได้นะครับโอเคครับผมก็กลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยผมยินดีสุยดีเกมเมอร์นะครับโอเคครับผมสำหรับค่ำคืนนี้มันมีกิจกรรมถึง2กิจกรรมเลยครับที่เข้ามานะครับผมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเติมเงินก็คือรถมอเตอร์ไซค์กับร่มนะครับผมคือนี้นะผมเมื่อเราเติมครบ99 บาทนะครับหรือเอ้ยไม่ใช่ดิ99 เพชรนะครับ มันก็จะได้ร่มนี้เนาะแล้วก็เมื่อเราเติมครบ399 บาทนะ399 เพชรนะผมมันก็จะได้ในส่วนของมอเตอร์ไซค์เป็นลาย อะไรวะหัวกะโหลกสีม่วงนะครับผมอันนี้คือสวย สีนี้คือสวย อันนี้คือสวยเลยแหละ นะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่พาดูในส่วนของกิจกรรมปืนเอ็น นี่เลยนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะผม เฮ้ยมันมีกระเป๋าแล้วก็กล่องศพว่ะแล้วก็ AN หมดนี่ก็ประมาณพันเท่าไหร่วะ 1,500แหละนะผมประมาณ1,500เพชรนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผมไปกดออก2ชิ้น คือนี่เอ้ยอันนี้กันไป อาหารแมวละกันนะผมกดออกไป2ชิ้นแล้วก็ข้างในก็9เพชรนะผมไป9เพชรมันไม่ค่อยออกหรอกเฮ้ย ไม่ค่อยออกที่ไหนได้ออกศพเลยเว้ยเฮ้ย ก็นี่คือ9เพชรนะ ปั๊บอันนี้ เฮ้ย ชิ้นที่สอง เฮ้ยออกเลยเหรอ อะไรวะ 29เพชรก็ดูครั้งแรก9ครั้งที่2 29มันไม่สุ่มต่อแล้วคือแบบพี่มีแล้วนะครับผมนี่แล้วในส่วนของ AN เดี๋ยวพี่กดรับไปเลยแล้วก็นี่ก็คือท่านะครับผมก่อนหน้านั้นนะครับผม มาเลยด้วยไปกดรับไปเลยเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวเราไปอัพในส่วนของเวล7กันเลยดีกว่านะครับผมเฮ้ยทำไมมันกล่องศพกับอะไรมันออกง่ายจังว่า นะครับ มาดูในส่วนของ AN นะครับผม นี่ก็คือเวล1นะครับผมมันก็โมเดลแล้วก็อัตราการยิงก็ยังเป็น ลดแม่นยำ2อยู่เลยนะครับแล้วก็อันนี้ก็ถ้าเวล2ก็แถบชื่อสังหารพร้อมกับอัปเกรดสถานะนะครับไป โอ้ยเพียว นี่คือเวล2นะ แล้วก็ในส่วนของเวล3ก็โมเดลใหม่นะผมมันก็มีหัวกะโหลกขึ้นมานะครับ60เช่น มา5เวล2แล้วกดเทเลยนะครับในส่วนของเวล2ที่ไหนเวล4แล้วก็เวล3มันก็จะลดในส่วนของแม่นยำเนาะหรือเวล3วะเวล2อ๋อเวล2มันก็จะลดจาก2นะครับผมเป็น1ก็เวล4ก็ เอฟเฟกต์การปะทะนะครับพร้อมกับอัปเกรดสถานะอัตราการยิงเป็น2นะครับผมไป นี่ก็จะได้เวลาเรายิงศัตรูแล้วมันก็จะเป็นสีม่วงนะครับผมในส่วนของเวล5นะผมก็คือเอฟเฟกต์ เวลาสังหารศัตรูนะมันก็จะเป็นแบบนี้เวลาศัตรูตายอะนะผมดูดิมันจะเป็นเหมือนกับศัตรู นั่งแบบหน้า ลงกับพื้นอะนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็เอฟเฟกต์การปลายปืนอะนะครับผมเอฟเฟกต์ยิงปลายปืน ก็กดรับไปเลย เท่เลยนะ กดเท่เลยแหละนะครับผม แล้วก็เวล6นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของโมเดลใหม่พร้อมกับปลดล็อก คืออะไรนี่ ศัตรูของคุณเลือดเหลือน้อย ศัตรูของคุณเลือด น้อยกว่าที่กำหนดโจมตีจะสร้างความเสียหายพิเศษ เมื่อเลือดเหลือน้อยมันจะโจมตีพิเศษ หรือเหมือนกันนะก็กด อัพไปเลยนะผมเวล6เวล6นี่คือเท่แล้วแหละเริ่มเท่แล้วนะผมเวล6นี่ก็คือได้แล้วสุดแล้วก็ในส่วนของเวล7นะครับผมมันก็จะได้ท่าพิเศษเฮ้ย เท่พร้อมกับโมเดลใหม่อลังนะครับกดเปิดไปเลย เท่นะครับผมก็เท่เลยนะครับ นี่ท่าใหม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 ่ กดดูดิกดดูดิ นี่ ว้าวเท่เลยนะ ถือปืน เดี๋ยวไปดูในโซนกันดีกว่าเอ้ยไม่ใช่โซนดิแบบ ในโซนของ ห้องแต่งตัวไอ้ เช็ดโลกอะนะผมมันใช้ทั้งหมด1,450 โทเค็นนะครับ ไปเดี๋ยวลองสวมใส่ไปเลย skin ปืนใหม่อะเอนะเอนะปกติพี่ใช้ระยะอยู่ สวมใส่เลย ตีก็เท่ เอาไว้เจ็ดเอาไว้เจ็ดนี่คือเท่เลยแหละนะครับ เอามาฝั่งนี้ดิลูกพี่ เท่เลยนะ AN อะนะครับผมเดี๋ยวเราไปใส่ในส่วนของท่ากันดีกว่า ท่ามันจะอยู่ในส่วนของตัวละครป่าวะ ไม่ใช่จะอยู่แต่งตัว ก็ฝากกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผม นี่โคตรเท่ เท่เลยแหละนะครับผมอันนี้ก็คือท่าใหม่เมื่อกี้นะ แล้วอันนี้คือ2-3วันละนะผมนี่ก็คือท่าคอบรา แล้วก็ท่าชูป้าย ไม่รู้เหมือนกันมีหลายท่าซะเหลือเกินนะ
พี่ชายลาแกนาย
ลองท่าใหม่ดูดิท่าใหม่มันอยู่ไหนวะ เย้ตุงตุงอันนี้คือตุง
โอ้ยมาแล้วหรอ
สวยนะผมชอบนะ
ไม่มีสาวเข้าเลยว่ะ
คนดังปะเนี่ย
แล้วผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามให้พี่ด้วยนะผมสวัสดีบ๊ายบายครับ
ดังแมบ ดูทรง
ไปละเจอกันใหม่